ดราม่าโรงแรม 5 ดาวแห่งหนึ่งที่หัวหิน หลังหญิงสาวท่านหนึ่งได้เขียนรีวิวใน Google Map ไว้ว่าทางโรงแรมไม่ได้มียาสีฟันไว้ให้ Toothpaste is not provided. ถ้าจะขอชุดเปรงสีฟันนี่คุณต้องมีค่าใช้จ่ายอีก 20 บาทเพิ่มเข้ามาอีก และที่น่าตกใจคือวิธีการตอบกลับของ Manager ท่านนี้ ซึ่งพูดตรงๆว่าบ่ค่อยสุภาพและบ่เหมาะสมทอได๋นะคะ เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน จุดเริ่มต้นคือหญิงสาวท่านนี้ได้ไปรีวิวใน Google Map ว่าโรงแรม 5 ดาวแห่งนี้ไม่ได้จัดเตรียมชุดยาสีฟันแปรงสีฟันไว้ให้ Manager ของโรงแรมแห่งนี้ก็ตอบกลับทันที We do have toothpaste on sale in our shop. ทางร้านค้าของพวกเราก็จะมียาสีฟันจำหน่ายอยู่นะ If you read the room feature, we do not advertise giving free toothpaste. แล้วถ้าคุณได้ไปอ่านรายละเอียดสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพักของเราแล้ว เราไม่ได้ระบุเราไม่ได้โฆษณาเลยว่าเราจะให้ยาสีฟันฟรีอะแล้วยิ่งถ้าพอเป็นภาษาเขียนแล้ว เราไม่ได้เห็นสีหน้า เราไม่ได้ยินน้ำเสียง เราก็ตีความได้หลายแบบเลยว่าเฮ้ยเนี่ยฉันกำลังถูกตำหนิอยู่ปะ คุณลองไปอ่านข้อมูลดูสิ ฉันไม่ได้ระบุนะว่าฉันจะแจกยาสีฟันฟรีอะคือฉันอ่านแล้วก็แอบสะดุ้งนิดนึงนะคะ แต่ฉันเตรียมวิธีพูดแบบสุภาพให้หมู่สูแล้วนะคะ We sincerely apologize for any inconvenience regarding the toothpaste. ทางเราขออภัยจากใจจริงเลยนะคะ ที่ไม่ได้มียาสีฟันบริการท่าน ถ้าคุณฟังแบบนี้คุณจะสบายใจขึ้นบ่เอางี้ก่อน อย่างน้อยเราก็บ่ได้โยนความผิดให้คนมาพักว่าเอ้ยลองไปอ่านข้อมูลดูก่อนสิ จังใดก็ต้องขอโทษเขาไว้ก่อน เพราะว่าเขาคาดหวังว่าเอ้ยการมาพักโรงแรม 5 ดาว เขาคาดหวังว่าจะได้สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานเบื้องต้นอะอย่างน้อยก็ต้องมียาสีฟันแปรงสีฟันเบาๆให้ละอะดังนั้นสิ่งที่เราควรที่จะบอกเขา อย่าทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถูกตำหนินี่ไม่ได้อ่านข้อมูลมาก่อนเหรอ แต่ควรเป็นการชี้แจงว่า อ๋อ ทางนี้เราไม่ได้มีบริการนะคะ แต่เราจะมีช็อปด้านล่างให้คุณสามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ While it's not included in our standard room amenities, we do have toothpaste available for purchase in our hotel shop. เนื่องจากยาสีฟันไม่ได้รวมอยู่ในสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพัก ทางเรามีจำหน่ายยาสีฟันที่ร้านค้าของโรงแรมนะคะ เราอ่านแล้วก็สิสบายใจขึ้นว่า อ๋อ อย่างน้อย ลืมไปเลยว่าข้างล่างน่าจะมีร้านค้าของโรงแรมที่เราจะสามารถไปเลือกซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ได้ เติมคำศัพท์ให้นิดนึงคำว่า amenities amenities คือสิ่งอำนวยความสะดวก standard room amenities คือสิ่งอำนวยความสะดวกแบบมาตรฐานในห้องพัก ถ้าให้พูดภาษาชาวบ้านคือ standard room amenities มันคือรายการของใช้พื้นฐานที่มีให้ในห้องพัก ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัว สบู่ แชมพู Wi-Fi หรือว่าสิ่งอื่น ๆ ใด ๆ ที่โดยทั่วไปจะมีให้ในห้องพักแบบมาตรฐานเลยนะคะ ยังบ่พอนะคะ Manager ท่านนี้ยังได้บอกอีกว่า Now let me explain or educate you a little bit about Green Hotel. อ่ะยังไงก็ให้ฉันอธิบายหรือว่าให้ความรู้คุณสักเล็กน้อยเกี่ยวกับโครงการ Green Hotel สักนิดหนึ่งอะซึ่งฉันต้องพูดตรงๆว่าถ้าจะบอกว่า to explain, to explain ขออธิบายขอชี้แจง อันนี้ใช้ได้สุภาพเหมาะสม แต่ถ้าคุณจะบอกว่า let me educate you a little bit ให้ฉันให้ความรู้คุณสักนิดหนึ่งเถอะวะก็บ่ได้หมายความว่าวะจังสั้นนะคะ แต่แค่ฉันจะบอกว่าในเชิงงานบริการ ถ้าเราจะบอกลูกค้าว่า let me educate you ให้ฉันให้ความรู้คุณ อาจจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกสอน หรือว่าจะบอกว่าผู้ฟังเนี่ยไม่ได้มีความรู้เลย ซึ่งไม่สุภาพและไม่เหมาะสมในงานบริการเลยนะคะ ฉันก็ได้ลองพิมพ์ไปถามเพื่อนอังกฤษฉันหลายๆคนว่า Is it rude to say let me educate you a little bit to a hotel guest? มันหยาบคายไหมที่ฉันจะพูดกับแขกในโรงแรมว่าเฮ้ยเดี๋ยวให้ฉันให้ความรู้คุณสักนิดนึงเถอะ เพื่อนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า absolutely แน่นอน it's rude หยาบคายแล้วก็บ่เหมาะสมนำ แต่ฉันก็เตรียมประโยคสุภาพมาให้คือเก่า Allow me to share a bit more about เรายินดีที่จะแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ Allow me to clarify that for you. ขออนุญาตอธิบายให้คุณเข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะคะคำว่า clarify มันคือการชี้แจง การอธิบายให้ชัดเจนมากขึ้น Let me explain that in a bit more detail. ให้ฉันอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้คุณทราบนะคะ จะฟังดูสุภาพเหมาะสมแล้วก็เป็นมิตร เหมาะกับการสื่อสารในงานบริการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าบ่ได้กำลังถูกตำหนิหรือถูกสอน หรือถูกมองว่าบ่มีความรู้เด้จ้ะฉันขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่า Green Hotel ที่เขากล่าวถึงมันคืออหยังมันคือโครงการโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เขากำลังส่งเสริมให้ใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างคุ้มค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุด มีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมนะคะ แต่แค่ฉันอยากที่จะมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังว่าการสื่อสาร การใช้คำพูดในงานบริการ เราควรที่จะระมัดระวังในการเลือกใช้คำเป็นพิเศษกับแขกที่มาพักในโรงแรม เพราะทุกคำตอบกลับเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรทั้งหมด ดังนั้นการเลือกใช้คำที่สุภาพเหมาะสม แสดงความเห็นอกเห็นใจและพร้อมรับฟังปัญหาของผู้ที่เคยใช้บริการของเรามาก่อน นั้นสำคัญมาก ๆ และตอนนี้นะคะทางโรงแรมพอได้รับการรายงานอย่างนี้แล้ว ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ได้ยกเลิกสัญญาการจ้างงานของ Manager ท่านนี้เรียบร้อยแล้ว เอาง่าย ๆว่า take action ทันที ประมาณนี้ละถ้าหมู่สูเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อสังคม หนูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูแหน่นิดนึงเป็นกำลังใจให้หนูเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังมาสอนชาวบ้านต่อไป และสำหรับใครที่อยากเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานฝึกถามตอบง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน แอดมาได้เลย @crispy at แล้วก็ crispy เนาะทำนี้ละพูดหลายก็เจ็บคอนะคะถามตรงๆหมู่สูว่าฉันอธิบายดีบ่ <laughs> ถ้าอธิบายดีพิมพ์5ให้ฉันแน่ขอให้กุศลครั้งนี้ฉันมีแฟนหลายๆคนนะคะ <laughs> ฉันรายการมากแม่ฉันก็มาฟังอีกนะคะนี่ ปิดก่อนเออ